ค่าของครูอยู่ไหนใช่แต่ชื่อ ใช่เพราะคนนับถือหรือสรรเสริญ แต่อยู่ที่มรรควิถีชี้ทางเดิน ที่เจริญจรัสรู้วิญญูชน ค่าของครูใช่อยู่นานถึงวันเกษียณ หรือเพราะเฝ้าเล่าเรียนเพียรฝึกฝน ปริญญาตรีโทเอกเฉกสากล แต่อยู่ผลของงานที่ผ่านมา ค่าของครูใช่อยู่ที่มีตำแหน่ง หรือสอบแข่งขันแล้วอยู่แนวหน้า ใช่ผอ.ครูน้อยด้อยราคา ใช่เงินเดือนมากกว่าแล้วค่าควร ค่าของครูใช่อยู่ที่มีโล่เหรียญ จนเกษียณเต็มบ่าค่าสงวน อยู่ที่การปฏิบัติจัดกระบวน ทุกสิ่งล้วนเอาเด็กนำเป็นสำคัญ ค่าของครูอยู่ที่มีธรรมะ และสัจจะพรหมวิหารงานสร้างสรรค์ รู้พอเพียงเลี้ยงชีพชอบประกอบกัน รู้แบ่งปันเสียสละ รู้อภัย
ครับเนื่องใน โอกาสเกษียณอายุราชการของ ผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของอำเภอแวงน้อยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับซึ่ง ในปีนี้มีท่านผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการทางการศึกษา นะครับครบเกษียณอายุราชการ นะครับจำนวน สิบเอ็ด ท่าน นะครับซึ่งทุกท่านนั้นได้ทุ่มเทอุทิศกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา นะครับและความตั้งใจในวิชาชีพความเป็นครู นะครับได้ทุ่มเทให้กับลูกหลานชาวแวงน้อยมาอย่างต่อเนื่อง นะครับภารกิจที่ท่านทำนั้นนะครับจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้ก็จะเป็นวันที่ทางราชการ นะครับให้ท่านได้พักผ่อนในวัยเกษียณอายุราชการ นะครับสิ่งต่างๆที่ท่านทุ่มเทมานั้น นะครับชาวแวงน้อยทั้งมวลนั้นนะครับได้เห็นคุณค่านะครับที่ท่านได้ทำมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ทั้งสิบเอ็ดท่าน นะครับซึ่งผู้บริหารก็จะมีท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์อามาตย์ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านบะแหบย่าคาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน นะครับผมขอถือโอกาสนี้กราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ปกปักรักษาอำเภอแวงน้อยของเรา ศาลหลักเมืองดวงวิญญาณของพระครูหลวงปู่วรพจน์วิธานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ ท่านผู้อำนวยการประสิทธิ์อามาตย์คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ได้ประสบแต่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลมีสุขภาพกาย ที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ชุ่มเย็นเป็นสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไปขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญขอบพระคุณครับ
ในนามผู้บริหารส, สถานศึกษาและนายกสมาคมผู้บริหารการศึกษาอำเภอแวงน้อยขอแสดงคารวะมุทิตาจิต แต่ทุกท่านที่เกษียณทั้งสิบเอ็ดท่านครับ แล้วทุกท่านก็ถือว่า ได้เดินทางบรรลุ ถึงเป้าหมายตลอดระยะเวลาหกสิบปีก็ถือว่าเป็น ภารกิจอันยาวนานและก็ประสบผลสำเร็จทุกท่านนะครับก็ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญในโอกาสต่อไปส่วนสำหรับน้องๆทุกคนที่อยู่เบื้องหลังก็จะพยายาม ให้ความสำคัญและระลึกถึงท่านอยู่ตลอดไป ไม่ว่าทุกท่านจะเกษียณออกไปแล้วทางสมาคมของเราก็ยังคงจะต้องอาศัยและ อาศัย การปรึกษาหารือกับทุกท่านในโอกาสต่อไป ตลอดเวลาสวัสดีครับผม
ครูคนนี้โลกรับรู้ครูผู้ให้ สว่างไสวในแวดวงการศึกษา คำครูเคยสอนสั่งยังตรึงตรา ปลิวละล่องส่องปัญญาศิษย์ทั่วไทย ครูควรค่าปูชนีที่ควรเทิด ดีล้ำเลิศเกินกว่าคำปราศัย ศรีสง่าขอนแก่นเขตสามคือหัวใจ สังคมไทยชื่นชมครูผู้นำพา ครบกำหนดปลดกิจการงานเหนื่อยหนัก เกษียณพักผ่อนกายใจให้หรรษา อายุย่างหกสิบเอ็ดวัยชรา ราชการตรากตรำมาชั่วชีวี ขอเทพไท้เทวารักษาท่าน ให้สำราญรื่นรมสมศักดิ์ศรี ท่านแรมร้างไม่เหินห่างร้างไมตรี จงโชคดีปลอดภัยไร้โรคา อำลาญาติพี่น้องพร้อมผองศิษย์ อาลัยมิตรเคยร่วมงานการศึกษา จากดวงใจดวงน้อยร้อยเรียงมา ชาวขอนแก่นเขตสามทุกทั่วหน้า อาลัยครู
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ